ไม่อยากปวดหลังเพราะนั่งทำงานนานๆ ต้องเลือกเก้าอี้ ergonomic ที่ดีและนั่งให้ถูกเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ Ergonomic Chair คือเก้าอี้ที่ถูกออกแบบมาให้สามารถปรับเพื่อรองรับกับสรีระและการใช้งานของผู้นั่งได้อย่างเหมาะสม ดังนั้นใครที่ต้องนั่งทำงานนานๆ และไม่อยากมีอาการปวดหลัง เพราะอาการออฟฟิศซินโดรมต้องเลือกเก้าอี้ให้ดี และปรับท่านั่งให้ถูกตามนี้เลยครับ ศีรษะ จะต้องปรับที่พิงคอส่วนบนให้เข้ากับสรีระขณะเอนพิงหลังได้อย่างลงตัวและพอดี คอ ต้องรองรับให้อยู่ในระดับสายตา ไม่เอียงหรือโน้มไปด้านใดด้านหนึ่ง หลังสามารถปรับพักและเอนหลังได้ ปรับความสูงให้ตัว support พอดีหลังที่สุด ข้อศอกที่วางแขนถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่สุดของการรองรับน้ำหนักส่วนคอและหัวไหล่ ดังนั้นจึงควรปรับให้ความสูงของที่วางแขนเท่าหรือเสมอกับโต๊ะขณะทำงาน ก้น ความลึกของเบาะที่นั่งต้องเลือกให้พอดีกับสรีระนั่งสบายและพอดีตัว ต้นขา วางราบกับที่นั่งและแนบชิดกับเบาะรองนั่ง หัวเข่าขณะนั่งต้องทำมุมเป็น เก้าสิบ องศาพอดี เท้า ต้องวางราบกับพื้นแบบเต็มฝ่าเท้า มีเก้าอี้นั่งสบายอย่างเดียวไม่พอนะครับ ยิ่งนั่งทำงานนานๆ ต้องนั่งให้สุขภาพดีด้วย อย่างเก้าอี้ผู้บริหาร Furradec Cozy ตัวนี้เลยครับ ซื้อไว้สักตัวก็บอกลาอาการออฟฟิศซินโดรมไปได้เลยครับ เลือกเก้าอี้ผู้บริหารต้องเลือกเก้าอี้ ergonomic เท่านั้น ช่วย save สุขภาพ save ธุรกิจของคุณให้เดินต่อไปแบบไม่มีสะดุด วันนี้ช็อปได้แล้วที่ OfficeMate ครับ